สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับในวันนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้เนี่ยก็จะมาเฉลยรูปหมากที่ได้ถามเอาไว้ในแฟนเพจนะครับมาดูกันที่หมากรูปแรกกันดีกว่า รูปแรกตรงนี้ทรงและองค์ประกอบนะครับ หมากฝ่ายขาวได้เปรียบชัดเจนนะฮะเป็นตาของหมากฝ่ายขาวเดินครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเฉลยเนี่ยมันจะเดินกันยังไงนะอันนี้ผมเฉลยตาที่ถูกต้องเลยกันนะครับเพราะว่ารูปนี้มันค่อนข้างที่จะง่าย คือบางคนบอกว่าไปเดินคงเดินโคนอะไรเงี้ยคือเรือเขาสามารถตัดโคนแล้วได้ถามว่าได้เปรียบไหมเราก็ได้เปรียบชนะไหมเราก็ชนะแต่มันควรจะชนะได้เลยนะครับวิธีการเดินก็คือเดินโคนเนี่ยไปรุกก่อน ขุนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยขยับไปไหนไม่ได้เห็นไหมขยับไปไหนก็ไม่ได้ต้องขยับลงล่างเท่านั้น พอขยับลงล่างเสร็จ เลื่อนโคนครับมาเปิดลูกกินม้า แบบนี้ฮะเห็นไหมขุนขยับไปไหนไม่ได้นะครับต้องเดินกลับมา ตั้งโคนตรงๆและนี่คือการลุกจนนะครับในรูปนี้นะฮะ ก็ไปดูรูปต่อไปกันเลยดีกว่า รูปต่อไปเคสนี้เป็นอีกเคสหนึ่งที่มีความน่าสนใจครับเป็นเคสที่ผมเล่นเอาไว้ใน ถ้าไม่แน่ใจ ขออภัยด้วยนะไม่รู้เหมือนกัน thaichessduel หรือ playok ไม่รู้อาจจะเป็น thaichessduel มั้งลูกจนสวยๆมักจะเกิดใน thaichessduel นะ รูปนี้ หมากฝ่ายดำเดินนะครับ คือผมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะล่อขุนขึ้นมาด้านบนหรือเขาเดินผิดอะไรก็ไม่รู้อยากมากินม้าผมนะวิธีการเดินครับ ลุกไปก่อนคือเราต้องพยายามลุกฝ่ายตรงข้ามให้เขาต้องขยับขุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าคุณไปเดินอย่างอื่นเนี่ยเช่น สมมุติเดินอะไรหรือสมมุติเดินไปเรื่อยอย่างเงี้ยเดินม้มาอะไรเงี้ยคือฝ่ายตรงข้ามเขามีโอกาสที่จะตอบโต้ได้เช่น เดินเรือเดินอะไรก็ไม่รู้มั่วบ้าบอคอแตกไปหมดแต่ถ้าอย่างเงี้ยคุณลุกเขากินม้าใช่ไหม พอเขากินม้าเสร็จเราเอาม้าลุกซ้ำต่อ หลายคนบอกเฮ้ยเอาเรือลุกได้ไหมเอาเรือลุกก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเขาหยอดลงมาตาเนี้ย มันค่อนข้างลำบากไหม เดี๋ยวก็ต้องเดินไปเดินมาอีกแล้ว เพราะงั้นรูปนี้ ลุกเสร็จเขากินม้าใช่ไหมเราก็เอาม้าลุกก่อน เพราะว่าล่อให้ขุนเพราะเขาเนี่ยเดินขยับลงมานะครับตรงเนี้ยเดินได้2แบบแต่ว่าแบบที่ดีที่สุดคือเอาเรือลุกเลยนะ เนี่ยถ้าเขาเดินเรือมาใช่ไหมเราก็เดินเรือเข้ามาลุกจนอย่างนี้หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ เอาเรือมาลุกก็ได้อันนี้คือผมเดินจริงคือผมเอาเรือลุกแล้วก็ถอยโคนลุกจนนะครับ เอ้ยยังไม่จนดิ เขาเดินขยับหรือมาได้อีกหนึ่งทีแล้วก็เรือลุกนะมัน ชอบความสวยงามตรงนี้อยากให้ขุนเขามาตายตรงนี้จริงๆเอาเรือลุก2ทีก็ได้แหละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจังหวะเมื่อกี้นะ อันนี้ก็เป็นเฉลย กลที่2แล้วมั้งเดี๋ยวไปดูกลที่3กันดีกว่าครับ กลที่3สตอรี่มันมีที่มาที่ไปนะฮะสำหรับลูกกลนี้ คือผมเนี่ยผมเดิน ม้าโยงขวาแล้วก็ เป็นม้าโยงขวาปกติเนี่ยแต่ว่าจะพยายามเดินเบี้ยสูงขึ้นไปแล้วก็เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไงวะ ตีม้าเทียมอันนี้เขาเดินม้าเทียมเรียงพลมาแล้วในจังหวะเนี้ยผมเดินเรือมาเอ้ยไม่ใช่ขออภัยผมเดินโคนตั้งขึ้นไปครับผมเดินโคนตั้งขึ้นไปจาก ตำแหน่งฉอชิง2ไปฉอชิง3นะฮะ ล่อให้เขาเนี่ยเอาเรือมากินเบี้ยซึ่งเขามาจริงเว้ยพอเขาเอาเรือมากินเบี้ยเสร็จตรงเนี้ย เป็นคำถามที่ผมถามแหละว่าเฮ้ยถ้าเขาเอาเรือมากินเบี้ยเนี่ยเราจะเดินยังไงถ้าคุณคิดไม่ออก พอสไว้ก่อน ผมให้เวลานะ1 2 3แต่ถ้าคิดออกแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน หลายคนบอกว่าเอาเบี้ยกินเม็ด ซึ่งถามว่าเดินได้ไหมก็เดินได้มันเป็นแต้มเท่านะครับเขาเอาเม็ดกินอยู่แล้วแล้วก็แบบว่ายกม้าขึ้นไปใช่ไหมผมรู้คุณผู้ชมทุกท่านผมเข้าใจนะ เขาอาจจะเดินหลบขุนพอเดินหลบขุนเสร็จมันจบแล้วไงมันทำอะไรไม่ได้ถูกป่ะ มันแต้มเท่าอ่ะจะบุกยังไงต่อ ไม่รู้นะครับบุกไม่ได้นะครับ คุณ หลายคนคงกล่าวว่าเอ้ยฝ่ายตรงข้ามเขาจะเดินเม็ดถอยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาคงไม่ถอยงั้นแหละถ้าเขาถอยมันก็ง่ายไปโดนลูกคาดกินเรือถูกปะ อันนี้ขุนเขาเป็นปัญหาเขาหลบขุนเรียบๆ แล้วถามว่าจะเดินยังไงมันมี หลายท่านบอกอย่างนี้เนี่ยเดินโคนตั้งตรงๆเดินโคนตั้งตรงๆอันนี้ผมว่าน่าไม่ดีมั้งเขาก็ถอยเรือใช่ไหม เราอาจจะกินหงายกินหงายปะ ตีอย่างนี้ใช่ไหมอารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้เขาอาจจะถอยนะครับ คือโอเคหน้าขุนก็ไม่ดีแหละแต่ว่าแต้มเข้าทำหมากในจังหวะ การเข้าโจมตีเขาอ่ะมันไม่ต่อเนื่องแล้วแบบไหนถึงจะต่อเนื่อง อันนี้มีที่เดียวครับก็คือต้องกินเข้าไปแบบนี้ พอกินเข้าไปแบบเนี้ยมันมีหลายช้อยเช่นเขาเดินม้ามาใช่ไหมเขาเดินหมามากินเงี้ยเราก็เอาม้าไปลุกกินเรือนี่ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะอันนี้ไม่ได้ถามถึงว่าลุกจนนะแต่ถามถึงว่าเดินยังไงให้ได้เปรียบ ถ้าเขาใช้ขุนกิน แป๊บหนึ่งนะลืมใช้ขุนกิน ยกม้าเรียบๆเห็นไหมจับเรือจับเบี้ย อันนี้เป็นต่อเรียบๆครับ ถ้าเขาถอยเรือนี่ลุกตายเลยเนี่ย โป๊ะเอาไปนี่ตายแล้วมั้งนี่ โดนโคนลุกกลางกระดานอีกตาย ถ้าเขาใช้โคนกิน โป๊ะ ถ้าเขาใช้โคนกินอันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือว่าเรายกม้าไปคือมันดูเหมือนไม่มีจังหวะอะไรที่มันซับซ้อนนะแต่ว่ามันเดินได้พอเดินม้าขึ้นไปเสร็จ แน่นอนถ้าเขาหลบโคนไปที่อื่นอันนี้เขาโดนลูกกินเรือเนาะ เขาแบบเอาม้ายกตัดอย่างเงี้ยถ้าเขาม้ายกตัดเราก็เอาม้าลูกกินเรือก็ได้เหมือนกัน โอเคไหมอันนี้พอเข้าใจหรือเปล่า นี่เขาอาจจะหลบอาจจะหลบมาแบบนี้ก็ได้นะถามว่าเราจำเป็นต้องกินเรือเขาไหมคำตอบก็คือว่าอันนี้แล้วแต่คุณชอบ ถ้ากินเรือเขาเนี่ยถามว่าเล่นยากไหมผมว่ามันก็เล่นยากอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าเราไม่เหลือม้าเลยอันนี้เราอาจจะต้องเอาโคนกินม้านะครับ นี่ถ้าเขาลุกก่อนเราก็อาจจะ หลบไหมอาจจะหลบอะไรก็ว่าไปนะครับ ตีเบี้ยโดนกินฟรีเนาะสมมุติ ใช้เรือมาผูกใช้เรือมาผูกก็ไม่ได้เดินโคนตรงๆสรุปมันก็ต้องเสียเบี้ยฟรีอยู่ดีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่าผมมั่นใจว่าเดินม้ามาแบบนี้แน่นอนนะครับคือถ้าเขาหลบขุนเนี่ยเราก็ยกม้าไปนี่แบบนี้เป็นต้น นี้ถ้าเขาหลบเรือแล้วกินเบี้ยฟรี พอเข้าใจไหมครับ หรือยกม้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้ายกม้าไปแบบนี้อันนี้จะพิเศษหน่อยคือถ้าเขา หลบเรือหลบไปตำแหน่งเนี้ยอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับ คุณก็สามารถเอาม้ากินได้ เนี่ยถ้าเขาขุนกินก็ลุกจนครับ พอเข้าใจไหมมันเป็นรูปประมาณนี้อันนี้เป็นกลที่เท่าไหร่นะ3ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกลต่อไปกันดีกว่านะฮะ อันนี้เหมือนเป็นการแบบถามความเข้าใจเฉยๆมั้งเพราะว่ารูปหมากจริงๆเราได้เปรียบหมดแล้วนะ รู้สึกเรื่องราวมันจะมาเป็นในรูปแบบนี้เราเหลือม้า2ตัวเขาเหลือม้าเหลือโคน หน้าขุนเราไม่ค่อยสวยแต่ว่าเขาบุกไม่เข้า วิธีการเดินก็คือว่า ในเกมจริงเนี่ยผมใช้ม้ากินม้าเนาะ คือถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาใช้ขุนกินอันนี้ไม่ยากครับเราก็ยกม้าไปลุกถ้าเกิดว่าเขาขยับขุนกินเบี้ยใช่ไหมเราก็ม้าไปลุกคือเราได้เบี้ยหงายนะครับ อันนี้เขาต้องถอยถูกปะถอยเสร็จแล้วก็กลับมาลุกอีกทีนึงได้เบี้ยหงายหรือไม่ก็กิน2ตรงนี้อันนี้คือเราได้เปรียบจบเคลียร์อยู่แล้วแต่ประเด็นมันไม่ใช่อย่างนั้นครับก็คือว่า ผมยกม้ากินม้าเขาใช่ไหมเขาเรือมากินม้าผมเว้ย คำถามก็คือ เราจะไปเดินยังไงต่อหลายคนบอกว่า เอ้ยก็ยกม้ากินเบี้ยริมหรือเดินขุนกินเรือผมจะบอกเลยว่าทั้งสองรูปแบบเดินได้ทั้งนั้น เดินได้ทั้งนั้นเอางี้ดีกว่าถ้าเอาขุนกินเขาเอา ขุนกินม้าใช่ไหมมันดูเหมือนว่า เราเข้าโจมตีไม่ได้เพราะว่าเราเป็นหมากเรือเรือมันวิ่งเป็นเส้นตรงเห็นปะ เรือมันจะวิ่งเป็นเส้นตรงครับทุกท่าน พอเรือมันวิ่งเป็นเส้นตรงเสร็จเวลามันไปเจอหมากที่มันระยะใกล้มันยืนรวมกันเป็นกลุ่มอะเรือมันจะเข้าตีไม่ได้หลายคนมองจุดนี้นะครับ แต่หลายคนลืมคิดไปว่าแม้กระทั่งผมเองนะผมก็ลืมคิดไปเว้ย มันกินได้เว้ยพอกินเสร็จใช่ไหม เราเอาเรือไปเล่นได้เดี๋ยวอันนี้เราที่เบี้ยผูกก่อนแล้วเราก็เรือไปเล่นเรือเรามากกว่ายังไงเราก็เข้าแผงหลังเขาได้สุดท้ายเข้าตีได้ไหมเข้าตีได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าณจังหวะนั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบที่ค่อนข้างเยอะคือ1เวลาผมเหลือค่อนข้างน้อยครับเหลือประมาณ2นาทีกว่าอะไรเงี้ยเพราะผมคิดนาน ผมเป็นคนที่คิดนานผมเลยตัดสินใจโอเคถ้าผมได้ม้าเข้าไปแล้วเขามาเอาม้าผมคืนตอนนี้มันเป็นการแลกเท่ากันแต่ถ้าผมหยิบม้าลงมาไล่กินไล่เรืออันนี้ผมได้เบี้ยมา1ตัวแล้วถ้าเขาถอยเรือในเกมจริงเขาถอยเรือ ผมได้หงายเบี้ยแสดงว่าผมมีแต่ได้ก็ได้ผมคิดแค่นี้แล้วผมก็ ตีต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นแล้วผมคิดนะครับสุดท้ายเขาก็เดินพลาดไหมผมลุกกินเรืออยู่ดีเนี่ยประมาณนี้ พอเข้าใจใช่ไหม อันนี้สมมุติเขาหลบเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาหลบตาไหนนะแต่ผมเดินเขี่ยเม็ดไปไล่เรือป่ะแล้วก็พยายามเอา เรือเข้าไปเอาม้าเข้าไปสกรรมลุกคาดกินเรือเขาประมาณเนี้ยเท่าที่ผมจำได้นะนี่ผมก็จำไม่ได้ละขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนี่เป็นเกมที่4ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าครับทุกท่านนะ อันนี้รูปหมากเนี่ยจะยากนิดนึงผมมันยากมากเลย คือผมพูดจริงๆนะ ผมไม่รู้ว่ารูปหมากเนี่ย เราลุกจนได้ วันนั้นเป็นวันที่หัวผมโป่งมากแล้วผมก็เดิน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  ผมไม่รู้ว่ารูปนี้ลุกจนได้ ผมรู้แค่ว่าตอนที่ผมคิดอะ ไอ้ม้าตัวนี้ไม่ตาย story มันคือเขาโยนม้ามาลงกับเม็ดผมแล้วเขาจะเปิดเรือเนี่ยมาไล่กินม้าผม แล้วตาเนี้ยเป็นตาผมเดินตาสีดำเดินผมรู้ว่าม้าตัวนี้ไม่ตายผม ไม่ตายไงรู้ไหมก็คือว่า ผมลุกเสร็จป่ะถ้าเขาขยับขุนเข้ามาอันนี้เขาตาย ผมเดินขยับเรือแค่นี้ ถ้าเขาเรือกินม้าผมหลบ แบบนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวผมเปิดเบี้ยหงายเนี่ยลุกจน ที่ตำแหน่ง ขอไข่แปดผมมองตรงนี้เป็นขอไข่แปดแล้วกัน เนี่ยเดินเดินเม็ดไปลุกจนเนี่ยคือยังไงผมลุกจนแน่นอนนะครับผมคิดแค่นี้ แต่ว่าถ้าเขาไม่หลบเขาหลบแบบนี้เกมจริงเขาหลบอย่างนี้ผมก็เรือลุก เขาหลบผมเรือลุกเขาหลบ ผมเอาเรือลุกอีกทีหนึ่ง คือถ้าลุกตาเนี้ยอันเนี้ยไม่น่า work ผมก็เลยคิดว่าเอามาลุกตรงนี้ดีกว่าให้เขาหนีได้2ที่ในเกมจริงเขาหนีขึ้นมาด้านบนเขาเลยตาย แต่ ถ้าเกิดเขาหนีลงล่างอันนี้ผมคิดไม่ออกจริงอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะลุกจนยังไงแต่จริงๆพอหลังจากมาถอดแล้วก็เถียงกับรุ่นพี่คนหนึ่งโอเคมันลุกจนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ผมคิดก็คือว่าพอเขาหลบขุนไปด้านล่างใช่ไหมผมเดินขุนขึ้นมาผูกม้า ถามว่าเป็นต่อไหมเป็นต่อนะครับแต่อันนี้ไม่รู้ว่าลุกจนยังไง จนผมมานั่งถอดดูผมก็เลยรู้ว่าอ๋อมันลุกจนได้ก็คือว่าต้องเอาเรือกินเอาเรือลุกก่อนถ้าเขาขยับเรือใช่ไหม เราขยับเรือขึ้นมาเขาเอาเรือมากินม้า เราขยับบ้างถ้าเขาเรือลุกมาอีก เราก็ ขยับบ้างนะครับอะไรประมาณนี้สุดท้ายเราจะได้ลุกจนแน่นอนนะครับก็คือ เอาเรือลำนี้ฮะมาลุกที่ตำแหน่งนี้คือลุกตายแน่นอน หมากมันค่อนข้างยากอันนี้ยากจริง ผมคนเดินคิดไม่ออก แต่คนไม่ได้เดินพอเอารูปไปถามคนอื่นคนอื่นคิดออก ผมงงมาก แต่ตอนเล่นน่ะคิดแค่ว่าม้าตัวนี้ไม่ตายนะครับไปดูเกมต่อไปกันดีกว่า อันนี้เนี่ยเพิ่งถามไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับก็คือว่า เราจะเดินยังไงผมตอบคุณผู้ชมตามตรงเลยนะเดินยังไงก็ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ว่าแบบเดินเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่าแบบเดินอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคำว่าเดินอะไรก็ได้ของผมมันหมายความว่าเอาม้าไปกินก็ได้ เอาเม็ดมากินก็ได้ ผมถอดมาแล้วนะโอเคนะคือเอาเม็ดกินก็ได้ หรือ เดินอะไรอีกเดีย โคนกินม้าก็ได้นะแต่ว่ามันมีวิธีคิดอยู่ก็คือว่า คือตำแหน่งเนี้ยเราสามารถเคลียร์หมากให้มันหมดไปได้เลยจากกระดานนะครับโดยที่เราเหลือกองทัพเนี่ยเยอะที่สุดวิธีการที่ผมใช้ก็คือว่าผมเดินโคนขึ้นมากินนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเว็บ playok นะ เดินโคนกินเขาใช้ม้ากินถูกปะ เราก็ใช้ เรือกินม้า พอใช้เรือกินม้าแบบนี้ใช่ไหมครับ เขาขุนกินเรือ พอเขาเอาขุนกินเรือเสร็จใช่ไหม ตรงจุดนี้เราก็เอาม้าตีลุก ขยับไปไหนไม่รู้แล้วก็กินโคนเห็นไหมคือทรงเนี้ยมันจะกลายเป็นว่า เราไม่มีเรือก็จริงแต่เรามีทั้ง เม็ดที่เหมือนเบี้ยหงายแล้วก็มีโคนมีเบี้ยมากกว่าโคตรเยอะเลยนะครับมันทำให้ชนะในท้ายเกมแน่นอนมันเหมือนเป็นการเคลียร์หมากให้ชัวร์ๆนะครับ มาดูกันที่ ลูกหมากถัดไปนะครับคือลูกหมากล่าสุด อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยครับว่าอันนี้ล่าสุดเลยหลายคนบอกว่า เอาม้ากินเบี้ยถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าทีเดินมันจะ ไกลกว่านั้น มันจะไกลกว่านั้นนะครับก็คือว่า เขาใช้เรือมาลุกได้ทีนี้มันก็เกิน2ตาแล้ว คือจะบอกว่ามันไม่เป็นที ถ้าจะทำให้มันเป็นทีก็คือว่าเราก็เอาโคนลุกนะถ้าเกิดว่าเขาโคนกินเราก็เอาเรือเอาโคนลุกจนแบบนี้ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับและนี่ครับก็คือการเฉลยในส่วนของรูปหมากกลางกระดานที่เอามาถามกันในเพจนะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน
ร้าน Toy to Rich ศูนย์จำหน่ายบอร์ดเกม สื่อการสอนหมากกระดาน นึกถึงบอร์ดเกม นึกถึง Toy to Rich จำหน่ายครบจบในที่เดียว